สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ Galaxy Gamer วันนี้ผมจะมาพามาเล่นเกมใหม่ที่ชื่อว่า Terraria มีให้โหลดใน Play Store นะครับ แต่ว่าเป็นแบบเสียตังค์ครับ แบบไม่เสียตังค์หรือของเถื่อนนั่นแหละ ผมก็เคยใช้ครับ แต่ตอนนี้ลบไปแล้วครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นกากมากครับ โอเค เราเข้าไปเลยรอสักครู่ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้อัดไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ติดครับ จะสร้างเซิร์ฟใหม่ก็เสียดายเซิร์ฟเก่าครับ โอเค สักครู่หนึ่งครับ ปรับเสียงก่อน นี่ครับ ตัวผมก็มีของแค่นี้แหละครับ นี่ครับ เพิ่งเสร็จจากลงดันมาครับ ขาดโกลบาร์อีกกี่อันไม่รู้จะได้หมวกทอง และผมจะได้ไปสู้กับบอส skeleton สักทีครับ บอส skeleton ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายเท่าไหร่ครับ หลังจากฆ่า skeleton แล้วผมก็จะลงไปเอา เอ็น พี ซี ที่ขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อที่จะซื้อสายไฟมาปั๊มของจากรูปปั้น แต่ก่อนอื่น ต้องหาของให้ได้เยอะกว่านี้ครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ประมาทไม่ได้ ผมเคยโดนมากับตัวครับ ทีเดียว เรียบร้อยเลย มาได้เพิ่มมาตั้งแปดก้อน โอ้โห ผม ผมก็มีวิธีเกลียนหัวใจเนี่ย เดี๋ยวครับ เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เนี่ย มุมขวาบนของจอเนี่ย ให้เพิ่มโดยที่เราไม่ต้องหาหัวใจสีแดงๆ อันเนี้ย เนี่ย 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 หลายๆอัน ก็คือทำตามผมนะครับ แป๊บนึง โอเคครับ กดเพิ่ม เข้าคลังของ อ้าว ไม่ทันครับ อื้อหือ ไม่เป็นไรครับ มีข้างล่างอีก ไหนนะ ผมจำได้ว่าเก็บมาอันหนึ่งนะ ผมจำได้ว่าผมเก็บมาอันหนึ่งนะ นี่ไง แป๊บนึงครับขึ้นก่อนเพื่อความ สะดวกสบายนี่ครับกดอ้าไม่ทันครับ แหลก เดี๋ยวเราค่อยไปหาใหม่เอาก็ได้ครับ ก็ไปลงดันกันดีกว่าครับ ยังอยู่ที่เดิมเลยกระรอกตัวนี้ ต้องเดินไปให้ไกลมันมากที่สุด เพราะว่ามอนจะสปอนห่างจากตัวเรากี่บล็อกไม่รู้ครับนี่เห็นปะ เดินมาก็เจอเลย แป๊บนึงครับโอเค มันจะแหลกๆนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นดันที่ผมลงมาแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็สามารถว่ายน้ำได้แล้วด้วย โอเคครับเราลงไปเรื่อยๆดีกว่า อันนั้นแร่อะไรก็ไม่รู้ครับไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้มันอยู่แล้ว แถวไหนก็ไม่รู้ครับที่ผมโดนกับดัก ไดนาไมต์เบิดปุ้ง เรียบร้อย อะไร อากาศกำลังเย็นอะไร โอ้ ช่างมันครับ โอเคเดินลงไปเรื่อยๆ โอ้ แบ็กสลัม กดดูแมปแป๊บหนึ่งครับ แบบดำน้ำไปทางนี้ครับ ดีนะผมมีตีนเป็ด ไม่อย่างนั้นจะจมน้ำตาย ไปเปิดได้จากกล่องครับ โคตรดีใจครับแต่อยากได้คาถามากกว่า ตอนนี้อาวุธยังไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ ไปลงไปต่อครับ ลงไปต่อลงไปเรื่อยๆ แหลกครับแหลก เจอหัวใจแล้วครับ เอื้อว่าแล้วครับ โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้ฟะ เนี่ยครับดูครับดูดูมันเดินเองครับ แหลกขนาดไหนก็ดูเอาครับ ขนาดพอๆที่ทำให้ผมหลุดได้แล้วมั้งเนี่ย ดูดิ ลองไปต่อครับ ยังไม่เจออะไร โอ้ สเกลตัน เออโอ้โห ขนาดนี้แมงกะพรุนยังสปอนนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้ำที่ผมเจอครับ เป็นถ้ำพวกแร่ต่างๆ มากมาย แต่เราไปขุดเอาไว้ขุดวันหลังครับเออ เออ โอ้ ไม่รอดครับ ลาวา หมดท่าเลย ผมจะพาไปเอาทองสักหน่อย ไม่รู้ไปถูกทางหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มารีวิวการ มา ไม่ใช่ มารีวิวเกมใหม่ที่ผมจะ cast นะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ